สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องราวของอลังการตระการตาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อีหล่าน้อยเฮาสุดยอดนะคะพี่น้อง แต่งตัวบอกเลยว่าสุดยอดอีหลีนะคะ สวยพริ้งนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วพี่น้องเอ้ย แต่งตัวนี่บอกเลยว่าสุดยอดอีหลีนะคะ สำหรับคืนนี้สวยงามมากนะคะ นี่เขาเอิ้นว่าบ่ทันแต่งตัวเป็นอีกผู้หนึ่งพี่น้องนะคะ พอแต่งตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ปานว่าดาราเนาะพี่น้องเนาะ ต้องว่าจั่งซั้นนะคะ บ่ได้น้อยหน้าไผนะคะพี่น้อง สวยตามแบบฉบับของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง แล้ววันนี้มื้อคืนนี้ขึ้นทำการแสดงพี่น้อง บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มอีหลีสำหรับอยู่ที่นวนครนะคะพี่น้อง จัดหนักเพราะหยัง บริเวณกว้างพอสมควร โอ้ย ผู้คนเต็มแน่นเอียดนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าจนว่าเพิ่นขอนะคะพี่น้อง มีการขอทะเลดาวแน่ว่าซั่นว่า เกิดทะเลดาวได้แบบกว้างใหญ่ไพศาล อีหล่าน้อยก็ตอบแทนพระคุณพ่อๆ แม่ๆ โดยการฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านพี่น้อง เพราะว่ามื้อคืนนี้หนึ่งสถานที่ก็บ่ค่อยได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดตรงนี้ บ่ได้จัดตรงนี้ให้นะคะ พ่อๆ แม่ๆ FC บางคนบางท่านก็คงสินำมาเบิ่งอยู่นะคะพี่น้อง เกิดทะเลดาวอันสดสวยนะคะพี่น้อง สุดยอดนะคะพี่น้อง ที่สำคัญก็คือ เป็นเรื่องราวของอลังการแบบสุดๆ นะคะ แอดเพ็ญเองอยากจะ แอดเพ็ญกลับคิดไปถึงมีเด็กน้อยคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นนำเด้อแม่พี่น้อง นั่นก็คือน้องลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นครั้งแรกของน้องที่ได้เห็นก็ได้ ความรู้สึกของน้องตรงนี้นะคะ เมื่ออายุน้องเดินมาถึงตรงนี้แล้วน้องมีใจให้กับหมอลำ แอดเพ็ญเบิ่งแล้วลูกสาวเจ้าของวงที่มีใจให้กับหมอลำ 100 เปอร์เซ็นต์ สุดยอดอีหลี น้อยๆ ได้เห็นแล้วพี่น้อง เพิ่นคือสิปลื้มใจแฮง เพิ่นยืนอยู่ข้างเอื้อยนะคะ ส่วนอุ๋งอิ๋งก็ โอ้ย บอกเลยว่าอีหล่า พ่อๆ แม่ๆ บ่มีผิดหวังอีหลีนะคะพี่น้อง ความฮักความแพงเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าน้องตอนนี้บอกเลยว่า เก่งเกิน 100 เปอร์เซ็นต์แล้ว เอาถ้าบอกว่าเปรียบเหมือนปีที่แล้วแม่นบ่คะ อีหล่าน้อยยังบ่ทันได้เก่ง ยังบ่แม่นได้มีความคล่องตัวได้ถึงขนาดนี้แม่นบ่คะ 1 ปีผ่านไปเด้ ที่ได้แวะเวียนเข้ามาครบรอบเนาะถือว่าเป็นรอบของฤดูกาลแล้วกันอาจจะบ่ถึงปี แต่ก็ถือว่าหลายเดือนที่อีหลาน้อยเก่งขึ้น อีหลาน้อยบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบทุกอย่างสุ้มเสียงนะคะ การแต่งตัวกิริยามารยาททุกอย่างทักทายพ่อพ่อแม่แม่สามารถที่จะเว้ากับพ่อพ่อแม่แม่เอิ้นว่าให้จิตให้ใจพ่อพ่อแม่แม่ได้100%พ่อพ่อแม่แม่กับจำบ่มีลืมนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าจดจำอีหลีนะคะ พี่น้องแอดเพนเองก็มีภาพมาฝากเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นนำนะคะ โอเคนะคะสำหรับอีหลาน้อยแสดงได้เต็มที่เต็ม100%นะคะ ทุกเพลงนะคะร่วมแสดงความยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนนะคะ หากท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น ความฮักความแพงอีหลาน้อยแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดเพนนำนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยนำนะคะ ช่วงท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งจนถึงท้ายคลิปอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ กับพ่อโจนะคะได้ฝากช่องกับแอดเพนขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนำนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณแม่เฟิร์นจากน้ำชีอีกด้วยนะครับ
ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อจ้ะ ที่ฮักและเอ็นดูอีหล่า ขอบพระคุณระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะคะ ที่สู้มาอีหล่า บ่ว่าอีหล่าสิพ้ออิหยัง พ่อแม่ FC ที่ผ่านมาทุกบ้านมาแล้วค่ะ FC ทุกคนก็ยังสู้และพร้อมคอยสนับสนุนอีหล่าอยู่ตลอด หล่าฮักพ่อแม่ FC หลายๆ เด้อจ้าเด้อ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ย นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ